พี่น้อง ตอนนี้ไทยรัฐอวอร์ดกำลังดุเดือดกับการโหวตคะแนนเนาะ ที่สุดแห่งปี โดยเฉพาะสาขาลูกทุ่งหมอลำ อุ้ย ดุเดือดเป็นตาหน่ายตั๋ว เพราะว่ารางวัลพิเศษเด้อ ผู้ใดชนะเลิศนี่ สิได้ลงหนังสือพิมพ์ปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนึ่ง แล้วก็สิได้ขึ้นจอ MBK ที่อยู่กรุงเทพมหานคร จอใหญ่ๆ นั่นแหม ก็สิมีรูปนักร้องผู้ชนะเนาะ แล้วบัดนี้นี่พู้นไปขึ้นจอบักใหญ่อยู่นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกาพุ้นพี่น้องเอ๋ย จอระดับโลก ไทม์สแควร์ นิวยอร์ก พะนะว่านั่นน่ะ อุ้ย เป็นชื่อเป็นเสียงเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ บ่แม่นว่าผู้ใดสิได้ขึ้นจอนั่นง่ายๆ ดี เป็นจอที่มีคนดูประมาณวันละ 500,000 คน พะนะว่านั่นน่ะ แล้วก็ราคาแพงมาก แต่เขาเจ้าบอกว่าไม่ใช่มีเงินแล้วจะขึ้นได้นะ ต้องเป็นบุคคลคุณภาพพร้อมเนี่ย ผู้ใดศิลปิน ผู้ใดสิได้ไปขึ้นจอนั่น การแข่งขันก็เลยดุเดือด สาขาลูกทุ่งหมอลำตอนนี้ น้องต้นข้าวสุปรียาคะแนนนำหมู่ 85 เปอร์เซ็นต์จาก 100 เปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ๋ย เบิดเขตโหวต 31 ธันวาคม 2568 นี้ น้องต้นข้าวก็มาเว้าออดเว้าอ้อนเป็นพี่น้อง ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเจ้าออกมาสื่อข่าวนะ พ่อจ๋าแม่จ๋าฟังหนูหน่อย น้องต้นข้าวสุปรียายกมือไหว้อ้อน อย่าลืมโหวตที่สุดแห่งปีให้หนูคนแรก อยากสิไปขึ้นอันไทม์สแควร์อยู่นิวยอร์ก พะนะว่านะ ฟังเสียงลาวเว้าจักหน่อย ฟังเสียงลาวเว้าจักหน่อย
อย่างแรกขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ คือหนูก็เป็นนักร้องนักเรียน เป็นเด็กบ้านนอกจากเมืองกาญนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมากขนาดนี้ มีพ่อๆแม่ๆโหวตให้เยอะมากๆ แล้วก็รักในเสียงเพลงของหนูมากๆเลย รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ โหวตให้หนูแล้วก็สามารถโหวตให้พี่ๆท่านอื่น พี่ๆศิลปินท่านอื่นได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมต้องโหวตให้หนูคนแรกนะจ๊ะ ต้องโหวตให้หนูคนแรกนะจ๊ะ
โอ้ย จะแม่นเว้าเป็นให้น้อ อีหล่าคำแพงแตงเนาก้อนแก้วแข้วหมูตันพันหมูดอน <laughs> ขอบคุณที่พ่อๆแม่ๆมาโหวตให้หนูนะคะ โหวตให้หนูแล้วก็อย่าลืมโหวตให้พี่ๆเขาด้วยนะคะ แต่ต้องโหวตให้หนูก่อนนะคะ ว่าซั่น <laughs> มาว่าดีแต่ว่า ก็สิโหวตให้หนูละก่อน เพราะว่าหนูได้ 85 เปอร์เซ็นต์แล้ว คำแพงอีแม่ข้อยเอ๋ย นำหมู่คักนำหมู่แน่ <laughs> นำโพดนำโพบักโม่บักแตง อุ้ย ลาวสิได้ไปขึ้นจอบักใหญ่อยู่สหรัฐอีหลีล่ะพี่น้องเอ๋ย เบิ่งแววเบิ่งทรงแล้วเนาะ เป็นนักร้องที่ชื่อเสียงโด่งดังมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ 68 สมัย ได้เงินรางวัลไปเป็นล้านพี่น้องเอ๋ย ที่สำคัญตอนนี้งานเข้าแต่โคบๆเลย ยามมื้อเว็นไปเรียนหนังสือ ยามมื้อแลงมาไปขึ้นฮ้านขึ้นเวที บางมื้อสองเวทีพุ้น บัดนี้นี่ไปแต่ละเวทีก็มีมาลัยติดไม้ติดมือมาพร้อม ป๊า ด มันเป็นเทศกาลใบข้าวช่วงเนี่ย ใบข้าว โอ้ ต้นข้าว ต้นข้าวสุปรียากำลังมาแรงพี่น้องเอ๋ย ไก่ฮุ่งเฮียงเลี้ยงเหลี่ยมให้ปังๆ เด้ออีหล่าเอ๋ย ก็รอลุ้น รอลุ้น 31 ธันวานะ หมดเขตการโหวตไทยรัฐอวอร์ด ที่สุดแห่งปีประจำปี 2568 2025 <laughs> เสียงอึ่งคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ